สวัสดีครับ FC ที่รัก วันนี้มาเจอกับลุงนันอีกเช่นเคย วันนี้จะมาแกงหนู ผัดคั่วหนูผัดเผ็ด รสแซ่บแซ่บเด็ดเด็ดได้หนูนามาหนึ่งตัวสับละเอียดเป็นที่เรียบร้อย ก็จะมาแกงให้ FC ได้รับชมนะครับอ่ะมาผัดพริกแกงกันก่อนเลยครับ
ลืมก็คือ
นำพริกแกงลงไปคั่วให้หอม เนาะให้หอมก่อน วันนี้แกงคั่วหนูผัด ทางภาคบ้านผมเรียกผัดเผ็ดหนูนา เนาะผัดเผ็ดหนูนา คั่วให้หอมก่อนใส่ไปเลยนะครับ FC พริกกับใบมะกรูดใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยครับพริกใบมะกรูดใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยครับ
ร้าน
เอาคนก่อนลืม คนก่อนนะครับ โอ้แซ่บแซ่บ แกงคั่วหนู ได้หนูนามาหนึ่งตัว วันนี้แกงแซ่บแซ่บเดี๋ยวไปหาสะเดามากิน อู้สุดยอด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  สวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่านครับวันนี้พบกับลุงนันอีกแล้วเนาะ วันนี้อาจจะหน้าขาวไปหน่อย พอทำ อาหารการกินเสร็จก็อาบน้ำ กินข้าวเนาะลุงนันชอบทาแป้งอาบน้ำชอบทาแป้ง แล้วกินข้าวเสร็จก็จะนอนเนาะวันนี้กิน ทำอาหารเย็นและมาถ่ายทำเย็นไปหน่อย ต้องขอกราบประทานอภัยบรรดา FC ด้วยเนาะ น่าจะขาวไปหน่อยเนาะเดี๋ยวว่ากันเนาะวันนี้ก็ เป็นธรรมชาติลุงนันชอบปะแป้ง อ๋อกิน อาบน้ำเสร็จปะแป้งกินข้าววันนี้กินเย็นไปหน่อยมาถ่ายทำเย็นไปหน่อย ก็ให้บรรดา FC ได้รับชมกันเนาะ โอ้วันนี้ลุงนันได้หนูมา หนูนามาตัวนึง แฟนก็สับให้จนละเอียดตรงไหนก็มาแกงตอนเย็น เลยมาถ่ายทำตอนเย็น อาบน้ำอาบท่าจะกินข้าวแล้วก็จะเข้าไปพักผ่อนเนาะ ไปดูคลิปดูอะไรนะไปดูที่ FC คอมเมนต์เข้ามา เนาะบางทีตอบช้าไปหน่อยก็ต้องขออภัยเนาะขออภัยด้วยครับ วันนี้แกงหนูแกงคั่วหนูนา กินกับสะเดาเพิ่งไปสอยมาเมื่อเย็นเนี่ย เนาะกินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อประทานอภัยครับนะประทานอภัย กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อมาทานกันเลยครับมาทานกัน กินกันง่ายๆทานกันง่ายๆแบบสไตล์ลุงนั้นเนาะ วันนี้ ก็มาทานกัน แกงหนูนาเนี่ย วันนี้แกงเอง อร่อยอร่อยเลย เดา มันก็จะเดาข้าวมันดี สุดยอดครับ สุดยอดอร่อยจริงๆทำอะไรก็อร่อยไปทุกอย่างวันนี้โอ้ อร่อยจริงๆ แบบเอ้ยแบบปีที่รักท่าน เนาะ วันนี้อย่าว่ากันนะครับ ปะแป้งหน้าขาวไปหน่อย ไม่อร่อยแค่นี้อร่อยจริงๆถามเลยก่อนนะครับลืมเรียก FC เลย วันนี้ต้องขอประทานอภัยด้วยครับ ลุงนันทานข้าวตอนเย็นไม่ค่อยเยอะ ทานนิดหน่อยไม่ค่อยทานเยอะ แกงหนูนา ผมไม่ได้ไปหาแล้วครับ เพื่อนก็มาให้มาจากนู้น สุพรรณบุรีก็มาจากสุพรรณก็แวะเอามาให้ เอาแช่เย็นเอามาให้ก็ มาแกง ข้าวสนิจังก็จะเดาอะ กินยังไงยังไงก็ไม่เบื่อกระเดาอะ มะรุมใกล้ออกแล้วกำลังออกฝักมะรุม เดี๋ยวจะแกงมะรุมให้บรรดา FC ได้ ผมมีเยอะ ว้า เผ็ด อีกสองคำเนาะ เดี๋ยวกินของหวานตบตูด พอก่อน พอก่อนครับ เผ็ดจริงๆ ตบตูดด้วยของหวานนะ พอ กินหวานมากเลยอ้วน งานเป็นเบาหวานก็ต้องขาดไม่ได้ของหวาน เนาะ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊ง กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ออกสู่สายตาบรรดา FC สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ